Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 747 ความหวาดกลัว ไม่ เจ้านิกายเก้าหยางคิดด้วยความหวาดกลัวจับหัวใจของเขา ข้าประสบกับการทดลองและความยากลำบากนับไม่ถ้วนเพื่อที่จะไปถึงงอระดับเทพเจ้าแห่งความโกลาหลข้าอยู่ห่างจากบัลลังก์อมตะเพียงก้าวเดียวเท่านั้น ข้าใกล้จะถูกทำลายไปชั่วนิรันดร์แล้วข้าจะไม่ตายและสามารถเอาตัวรอดจากการทำลายล้างของจักรวาลได้นั่นเอง ปีศาจสวรรค์จะครอบงำจิตวิญญาณของข้าได้อย่างไร การแสดงออกของเขาบิดเบี้ยวอย่างชั่วร้ายจนเกือบจะดูเหมือนว่าเขากำลังประสบกับความเบี่ยงเบนของการบ่มเพาะตั้งแต่ตอนนั้นและที่นั่น หยางชีหัวเราะเบาๆกล่าวว่าข้าสามารถบอกได้จากการแสดงออกของเจ้าว่าจริงๆแล้วเจ้าอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเบี่ยงเบนการฝึกฝนและสัตว์ประหลาดได้เริ่มก่อตัวขึ้นในตัวเจ้าแล้วนั่นเป็นเหตุผลที่เจ้ามีบุคลิกที่หยิ่งผยองและหยิ่งยโสและนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าถึงมั่นใจมากเกินไปยิ่งสัตว์ประหลาดแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เจ้าก็ยิ่งทำตัวบ้าคลั่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคำพูดของหยางฉีทำร้ายเจ้านิกายเก้าหยางวิญญาณของเขาก็สั่นสะท้านความวิกลจริตในตัวมันกระตุกราวกับว่ามันอาจปะทุได้ทุกเมื่อ ต่อมา เจ้าสำนักเก้าหยางก็กระอักเลือดสีดำออกมาเต็มปากซึ่งแผ่พลังปราณปีศาจออกมาอย่างเข้มข้นเห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในเงื้อมือของการเบี่ยงเบนการบ่มเพาะอย่างลึกซึ้ง หวือหวือ หวือ ทันใดนั้นเงามืดหลายร่างก็ปรากฏขึ้นด้านหลังเจ้าแห่งสำนักเก้าหยางหนึ่งในนั้นสูงกว่าตัวอื่นๆและมีพลังปราณมังกรที่ทรงพลังเป็นจังหวะในขณะที่เขาวางมือบนหลังของเจ้านิกายเก้าหยางส่งพลังมังกรปราบมารเข้าสู่ตัวเขาครู่ต่อมาเจ้านิกายเก้าหยางก็สงบลง ขอบคุณมากราชามังกรเจ้าสำนักเก้าหยางกล่าวข้าเกือบจะหลงกลไอ้สารเลวตัวนี้แล้วเขาคิดว่าเขาสามารถปลุกเร้าปีศาจหัวใจในตัวข้าได้แต่ข้าควบคุมมันไว้ตลอดเวลาแน่นอนว่าพลังปราณที่สำคัญของเจ้านั้นช่วยได้บ้าง ถ้าเจ้าไม่มีปีศาจอยู่ในใจข้าจะปลุกมันได้อย่างไรหยางฉีกล่าวคำพูดของเขาดังก้องให้ทุกคนได้ยินปีศาจจะไม่โผล่ขึ้นมาถ้าไม่มีมันตั้งแต่แรกคำพูดไม่กี่คำจากข้าจะทำให้สัตว์ประหลาดเข้าครอบงำเทพเจ้าแห่งความโกลาหลที่ทรงพลังเช่นเจ้าได้อย่างไร การแสดงออกที่ไม่น่าดูอย่างยิ่งปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเจ้านิกายเก้าหยาง ความจริงก็คือแม้ว่าเจ้านิกายเก้าหยางจะมีอาการบาดเจ็บซ่อนอยู่แต่พวกเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หยางฉีเล่าให้ฟังเขาใช้ข่าวดีของพระเจ้าเพื่อทำให้สิ่งต่างๆน่าทึ่งกว่าที่เป็นจริง เจ้าสำนักเก้าหยางมีกระแสน้ำวนหยินหยางเก้าแห่งที่สร้างความไม่สมดุลของหยินและหยางและเขากำลังแสดงสัญญาณของประสบการณ์การฝึกฝนที่เบี่ยงเบนและกลายเป็นสัตว์ประหลาดหยินหยาง แต่หยางฉีทำให้สถานการณ์แย่ลงเล็กน้อยเท่านั้น หยางฉีรู้สึกระแวดระวังร่างเงาที่ปรากฏอยู่ด้านหลังเจ้าสำนักเก้าหยางในทันทีพวกเขาคือชาวมังกรจากเผ่ามังกรเทพเจ้าและหนึ่งในนั้นมีตำแหน่งที่สูงมาก ไม่เลวมังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิราชามังกรกล่าวไม่เลวเลยข้าประเมินเจ้าต่ำไปเพียงแค่ใช้คำพูดเพ้อฝันจากเจ้าเพื่อทำให้หัวใจของเจ้านิกายเก้าหยางเข้าสู่ความสับสนวุ่นวายแต่ถ้าเจ้าคิดว่านั่นเพียงพอแล้วที่จะทำให้เจ้าเลิกยุ่งกับเราได้เจ้าคิดผิดอย่างแรงเผ่าเทพมังกรกำลังจะฆ่าเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าคงเคยได้ยินว่าเรากำจัดมังกรไฟหมดแล้ว ใครสนใจเกี่ยวกับมังกรไฟหยางชีกล่าวเราเพิ่งคุยกันถึงความสำคัญของข้าที่มีต่อพันธมิตรจากนั้นข้าก็พูดบางอย่างและทำให้เจ้านิกายผู้ยิ่งใหญ่กระอักเลือดออกมาข้าว่านั่นแสดงว่าข้ามีค่าแค่ไหน เห็นไหมข้าเป็นคนเดียวที่สามารถกำจัดเจ้านิกายเก้าหยางจากอาการบาดเจ็บของเขาและสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ถ้าเจ้าดันทุรังมาที่นี่และฆ่าข้าในอนาคตไม่ว่าเขาจะอ้อนวอนฟ้าและดินมากแค่ไหนเขาก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้น เจ้านิกายเก้าหยางตาเป็นประกายด้วยแสงชั่วร้ายกล่าวว่าพอกับการพูดถึงการบาดเจ็บที่ซ่อนเร้นได้แล้ว ไอ้หนูและเลิกคุยเรื่องความเบี่ยงเบนของการฝึกฝนแม้ว่าข้าจะมีปัญหาเช่นนั้นและเจ้าเป็นคนเดียวที่ช่วยได้ข้าแค่บังคับให้เจ้าทำและถ้าเจ้าปฏิเสธข้าจะทำให้เจ้ามีชีวิตที่ปรารถนาเพียงให้เจ้าตายณจุดนี้ปรมาจารย์อีกคนก้าวออกมาจากเงามืดเจ้าสำนักเก้าหยางเขากล่าวเห็นได้ชัดว่าเจ้ามีอาการบาดเจ็บไม่จำเป็นต้องพูดเช่นนั้นเมื่อมองไปที่หยางชีเขาพูดต่อว่าทำได้ดีมากมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิเจ้าได้พิสูจน์จะให้เห็นแล้วว่าเจ้ามีค่าเพียงใดและได้รับตำแหน่งในหมู่พวกเราเจ้าเป็นปรมาจารย์โอสถศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำแหน่งสูงกว่าราชาผู้อาวุโสมากเจ้าเท่ากับเราแล้ว เจ้าสำนักเก้าหยางจ้องเขม็งแล้วเอ่ยว่าเหมันไร้โลหิตอย่าบอกนะว่าเจ้าจะตั้งตนเป็นศัตรูกับนิกายเทพเก้าหยางและเผ่ามังกรเทพ ด้วยท่วงทำนองที่เย็นชาปรมาจารย์ราชาสวรรค์ลุกขึ้นยืนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหมันไร้โลหิตและข้ารวมพลังกันเจ้าคิดว่าเราสองคนจะกลัวเผ่ามังกรเทพเจ้าและนิกายเทพเจ้าเก้าหยางหรือไม่มังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิมีความสำคัญต่อพันธมิตรมากเกินไปเจ้าต้องการเปลี่ยนเขาเป็นหุ่นเชิดเพื่อทำงานให้เจ้าหรือไม่ขอโทษนะเรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้น ดีแล้วข้าจะฆ่ามันด้วยวิธีนี้ไม่มีใครสามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้ เจ้านิกายเก้าหยางเริ่มก้าวไปหาหยางฉีราวกับว่าเขาตั้งใจจะโจมตีเขา ก่อนที่หยางฉีจะทำอะไรได้ปรมาจารย์เหมันไร้โลหิตได้ปล่อยลำแสงแห่งเทพเจ้าที่ปิดกั้นเส้นทางของเจ้านิกายเก้าหยาง เจ้ามีความปรารถนาที่จะตายเหมันไร้โลหิตเจ้าสำนักเก้าหยางเห่าด้วยความโกรธ เหมันไร้โลหิตพูดอย่างเย็นชาว่าเมื่อครู่ข้าเห็นความชั่วร้ายในตัวเจ้านิกายเก้าหยาง ในขณะที่คนอื่นๆนั่งอยู่ที่นั่นเพื่อรอดูว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอย่างไรจู่ๆราชามังกรก็ปลดปล่อยลำแสงที่มีรูปร่างเหมือนมังกรซึ่งพุ่งเข้าหาหยางชีด้วยความเร็วสูงสุดแม้ในขณะที่มันพันรอบหยางชีเขาก็ยักไหล่ส่งคลื่นพลังที่จับต้องไม่ได้ออกไปซึ่งทำให้แสงแตกเป็นเสี่ยงๆและกลืนกินมัน ราชามังกรอ้าปากค้างกล่าวว่าเจ้าแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรเจ้าทำลายบ่วงบาสมังกรไร้ขอบเขตของข้าจริงหรือ ข้าไม่ได้แข็งแกร่งเป็นพิเศษหยางฉีกล่าวในขณะที่พลังปราณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างสะดุดตาพวกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าเป็นแค่เครื่องมือบางอย่างที่เจ้าสามารถใช้ได้ตามต้องการเจ้าคิดว่าข้าจะทำตามข้อตกลงใดๆที่เจ้าคิดขึ้นมาได้หรือไม่ ราชามังกรเจ้าได้บังคับให้ฝึกแฝดเผ่าหมัดเทพซึ่งก่อให้เกิดอนุภาคมังกรที่เป็นพิษในร่างกายของเจ้า เจ้าทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายจริงๆหากเจ้ายังคงฝึกฝนการบ่มเพาะของเจ้าในลักษณะนั้น ในที่สุดเจ้าก็จะเปลี่ยนจากการเป็นมังกรทัวเทพให้กลายเป็นมังกรพิษเจ้าคิดว่านั่นคือตั๋วของเจ้าสู่บัลลังก์อมตะเหรอ นั่นเป็นเพียงการพูดคุยของผู้ตื่นตระหนกราชามังกรกล่าวอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถห้ามการแสดงออกที่ไม่น่าดูบนใบหน้าของเขาได้อย่างไรก็ตามหยางฉีเพิ่งเปิดเผยจุดอ่อนในการฝึกฝนของเขาอย่างเปิดเผย ดีลองดูแปดเผ่าหมัดเทพที่แท้จริงหยางฉีตระหนักได้ว่าถ้าเขาไม่แสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใดเขาก็ไม่สามารถให้คนเหล่านี้ยอมจำนนต่อเขาได้แม้แต่เหมันไร้โลหิตและปรมาจารย์ชาสวรก็ปกป้องเขาเพียงเพราะพวกเขาตั้งใจจะใช้เขา บูม เขาปล่อยหมัดด้วยพลังเต็มที่ของแปดเผ่าสวรรค์เผยให้เห็นถึงระดับความแข็งแกร่งที่เหนือจินตนาการของทุกคนในปัจจุบัน ราชามังกรตะคอกอย่างเย็นชาเจ้าผสมผสานศาสตร์แห่งพลังปราณทั้ง8เข้าด้วยกันใช่ไหมน่าเสียดายที่ระดับพลังยุทธของเจ้ายังต่ำเกินไปเจ้าอาจเป็นอัจฉริยะในหมู่ชนเผ่ามังกรแต่ข้าก็ยังจะบดขยี้ให้เป็นผุยผงราชามังกรยังมีวิชากำปั้นซึ่งไม่ใช่หมัดเทพเจ้า8เผ่าแต่เป็นเวทมนต์ลับที่ต่างออกไปหมัดเทพที่แท้จริงผู้ปราบมารผู้ยิ่งใหญ่ เสียงคร่ำครวญของผีและเสียงร้องไห้ของทวยเทพสะท้อนออกมาในขณะที่กำปั้นของเขาเปลี่ยนเป็นกรงเล็บมังกรขนาดมหึมาที่สามารถบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้าและกำราบภูตผีปีศาจทุกประเภท เมื่อกำปั้นทั้งสองปะทะกันหยางฉีก็เซไปข้างหลังทันใดนั้นทั้งร่างของเขาก็สลายกลายเป็นลำแสงสีดำจำนวนมาก ดูอ่อนแอจังไอ้หนูเจ้าคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับข้าจริงๆเหรอราชามังกรหัวเราะขณะเอื้อมมือไปคว้าลำแสงสีดำโชคไม่ดีสำหรับเขาริ้วสีดำระเบิดในเวลาต่อมากลายเป็นลูกเห็บนรกที่โอบรอบตัวเขาและก่อตัวเป็นเทพที่ผนึกเขาไว้กับที่ โล่ป้องกันเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถดักฆ่าในสิ่งนี้ได้หรือไม่ราชันมังกรโกรธเกรี้ยวขณะเปิดหมัดอีกครั้งซึ่งเป็นประเภทที่สามารถทำลายล้างจักรวาลได้แต่มันไม่ได้ทำอะไรกับโล่ป้องกัน ข้าจะพาเจ้าไปยังอีกโลกหนึ่งราชามังกร บูม ทางเดินสีดำเปิดออกและกลืนโล่ป้องกันราชามังกรและหยางฉีในพริบตาพวกเขาก็หายไป นั่นก็คือ พลังของราชานั่นคือพลังของแผนผังราชันหมื่นโลก แผนผังราชันหมื่นโลกมันห่อหุ้มมังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิและราชามังกรและพาพวกมันออกไปเกิดอะไรขึ้นที่นี่อย่าบอกนะว่ามังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิก็เหมือนกับใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้เขามีเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะหรือไม่เขาสามารถเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลกได้หรือไม่ ผู้เฒ่าประหลาดบางคนเอื้อมมือไปยังจุดที่แผนผังราชันหมื่นโลกปรากฏขึ้นโดยหวังว่าจะหยุดทางเดินจากการปิดแต่โชคไม่ดีที่พวกเขาช้าเกินไปและความพยายามของพวกเขาก็ไร้ผล พวกเขาไปแล้วไปแล้วจริงๆเราจะทำอย่างไรตอนนี้เจ้านิกายเก้าหยางและเหมันไร้โลหิตแลกเปลี่ยนสายตาที่สับสนไม่มีใครแน่ใจว่าต้องทำอย่างไรเมื่อเหตุการณ์พลิกผันที่คาดไม่ถึงได้เกิดขึ้น ทันใดนั้นทางเดินอื่นก็เปิดออกและหยางฉีก็ก้าวออกไปมันปิดข้างหลังเขาแต่ราชามังกรก็หายไปแล้ว ราชามังกรอยู่ที่ไหนเจ้าหนูชนเผ่ามังกรอื่นๆกำลังกัดฟันด้วยความโกรธอย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นเพียงเทพพระพุทธเจ้าและไม่กล้าที่จะทำอะไรกับหยางฉี หยางฉีคลายไหล่ของเขาและตอบว่าโอ้เขาถูกขังอยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกไม่ต้องกังวลเขาไม่ได้รับบาดเจ็บถ้าข้ารู้สึกสงสารเป็นพิเศษข้าอาจจะปล่อยเขาออกไป ตอนที่748ถูกขัง หยางฉีได้กักขังราชามังกรไว้ในแผนผังราชันแห่งหมื่นโลกเว้นแต่ว่าหยางฉีจะอนุญาตราชามังกรก็ไม่มีความหวังที่จะได้ย่างเท้าเข้าสู่โลกอมตะอีก ตามจริงแล้วหยางฉียังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะราชามังกรได้หากพวกเขาสู้กันหยางฉีอาจเอาชีวิตรอดได้แต่ไม่มีทางที่เขาจะชนะ เขาไม่สามารถเอาชนะคนอย่างเขาหรือเจ้าสำนักเก้าหยางได้และถ้าพวกเขาร่วมมือกันเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงใช้วิธีสงครามจิตวิทยาแบบอ้อมค้อมเขาเริ่มต้นด้วยการพูดบางสิ่งเพื่อปลุกปั่นเจ้านิกายเก้าหยาง จากนั้นเขาใช้ฟังก์ชันของเรือลาดตระเวนอารยธรรมเพื่อล็อกราชามังกรให้อยู่กับที่ก่อนที่จะวาดบนเหรียญมรดกของราชาผู้สังหารอมตะเพื่อเปิดทางผ่านไปยังแผนผังราชันแห่งโลกและลากราชามังกรผ่านมัน และเขาทิ้งราชามังกรไว้ในส่วนที่ห่างไกลและว่างเปล่าของแผนผังราชันหมื่นโลกสถานที่ที่เขาไม่มีวันพบความโชคดีใดๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขาในความเป็นจริงมันเป็นสถานที่ที่ว่างเปล่าไม่มีแม้แต่พลังปราณที่สำคัญเพื่อความอยู่รอดราชามังกรจะต้องใช้พลังชีวิตของตัวเองโดยไม่มีวิธีใดมาทดแทนได้ และเมื่อเขาหมดพลังชีวิตเขาจะไม่ตายแต่เขาจะถูกบังคับให้อยู่ในความทรมานอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดหยางฉีก็จะกลับไปจัดการกับเขาและแน่นอนว่ามันจะช่วยให้เขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากมายในแผนผังราชันหมื่นโลกมากกว่าที่เขาอยู่ข้างนอก น่าเสียดายที่กลยุทธ์นี้จะใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถหลอกลวงเจ้านิกายเก้าหยางได้ด้วยวิธีเดียวกัน หยางฉียังคงไม่อยู่ในสถานะที่เขาสามารถบังคับใครก็ตามที่เขาต้องการเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลกเขาประสบความสำเร็จเพียงเพราะความเลินเล่อของเรือลาดตระเวนอารยธรรมและราชามังกรเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่งเมื่อเขามีเหรียญตราตกทอดจากราชาผู้สังหารอมตะทั้ง9และบรรลุถึงระดับเทพเจ้าแล้วเขาสามารถใช้แผนผังราชันหมื่นโลกเพื่อจองจำผู้คนได้อย่างง่ายดาย โชคดีที่แผนของเขาได้ผลและในช่วงเวลาวิกฤตนี้ความกลัวก็เกิดขึ้นในใจของผู้เฒ่าทุกคนสำหรับพวกเขาเขาเป็นเพียงตัวประหลาดที่ทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจ เจ้านิกายเก้าหยางกำลังสั่นสถาน พวกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกหยางฉีพูดกับชาวมังกรสมาชิกที่เหลือทั้งหมดของเผ่ามังกรเทพเจ้าคือพระพุทธเจ้าซึ่งหมายความว่าหยางฉีสามารถสังหารพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ถ้าข้าต้องการข้าจะใช้พลังของแผนผังราชันหมื่นโลกเพื่อจองจำเจ้าไม่มีใครเข้าหรือออกจากแผนผังได้นอกจากข้าไม่เว้นแม้แต่กองทัพแห่งทวยเทพเจ้าคิดอย่างไร เจ้าพร้อมที่จะมอบตำแหน่งผู้นำให้ข้าหรือไม่ข้าต้องการเป็นผู้เฒ่าในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องปรมาจารย์ที่แท้จริงไม่ใช่หุ่นเชิดอันหนึ่ง เมื่อพิจารณาว่าราชามังกรทำให้ข้าขุ่นเคืองมากเพียงใดข้าคิดว่าข้าจะฆ่าเขาและดูดกลืนพลังปราณอันเป็นแก่นสารของเขาในภายหลังนั่นคือราคาที่เผ่าเทพมังกรของเจ้าจ่ายสำหรับการต่อต้านข้า หนึ่งในสมาชิกของเผ่าเทพมังกรก้าวไปข้างหน้าด้วยความโกรธอะไรนะเจ้าจะฆ่าราชามังกรถ้าเจ้าทำอย่างนั้น เจ้าจะกลายเป็นศัตรูกับเผ่าเทพมังกรไปตลอดกาลเราจะตามล่าเจ้าจากรุ่นสู่รุ่นถ้าจำเป็น หยางชียิ้มข้าจะฆ่าเขาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าพวกเจ้าประพฤติตัวดีแค่ไหนถ้าเจ้าใช้เวลาให้คุ้มค่าข้าอาจจะปล่อยเขาออกไป เจ้าขู่เราเหรอชนเผ่ามังกรที่อาวุโสน้อยกว่าคนหนึ่งคำราม ใช่ข้าทำแล้วไงข้าเริ่มเบื่อพวกปัญญาอ่อนถ้าเจ้าเอาแต่พูดพร่ำบางทีข้าอาจจะฆ่าเจ้าทั้งหมดที่นี่และเดี๋ยวนี้ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าพระพุทธเจ้าผู้ไร้ค่าอย่างเจ้าจะยืนหยัดต่อสู้กับข้าได้ข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ง่ายดายเหมือนเป่าฝุ่นออกจากไหล่ของข้า ชนเผ่ามังกรเรืองแสงกลับมาที่เขาแต่ในขณะเดียวกันก็ปิดปาก เจ้าจะเย่อหยิ่งมากกว่านี้ได้ไหมมังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิเจ้านิกายเก้าหยางกล่าวเสียงดังในที่สุดเขาก็หมดความอดทนแล้วและไม่สามารถหยุดที่จะกระโดดเข้าสู่บทสนทนาได้อีก เจ้ากำลังท้าทายความยิ่งใหญ่ของพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องโดยรวมปล่อยให้ราชามังกรไปเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นข้าจะกำจัดนิกายปรัชญาครอบจักรวาลให้หมดสิ้นข้าจะฆ่าไก่และสุนัขด้วยซ้ำบางทีเจ้าอาจจะหนีไปได้แต่เจ้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนของเจ้าที่เหลือ นั่นคือแผนของเจ้าหยางฉีได้ตอบกลับเจ้าคิดว่าข้าไม่ได้คิดถึงความเป็นไปได้นั้นเหรอไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆในส่วนของข้าที่จะนำนิกายปรัชญาครอบจักรวาลทั้งหมดเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลกยิ่งไปกว่านั้นแผนผังราชันหมื่นโลกช่วยให้ข้าสามารถเดินทางไปยังสถานที่ใดก็ได้ที่ข้าต้องการโดยไม่มีใครฉลาดกว่า ตัวอย่างเช่นข้าสามารถใช้มันเพื่อเข้าสู่นิกายเทพเก้าหยางและสังหารผู้อาวุโสทั้งหมดได้จะใช้เวลาน้อยกว่า1 ปีในการเปลี่ยนเจ้าให้เป็นแม่ทัพที่ไม่มีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา เจ้านิกายเก้าหยางโกรธแต่ในใจของเขาเขากลัวเขาสามารถบอกได้ว่าหยางฉีเป็นคนประเภทที่ติดตามเมื่อเขากล่าวว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างน่าเสียดายเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์แล้วเขาไม่สามารถดูอ่อนแอได้ หยางฉีไม่อยากโต้เถียงกับเจ้านิกายเก้าหยางเพิ่มเติมเขากำลังคิดที่จะออกไปจากนั้นจึงรวมร่างราชามังกรกับการเสียสละอย่างชาญฉลาดถ้าเขาใช้ความเป็นเทพเสมือนจริงก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะไปถึงระดับเทพเจ้า ข้าคิดว่าเราเสร็จแล้วหยางฉีกล่าวข้ายอมรับคำแนะนำของเหมันไร้โลหิตและปรมาจารย์ราชาสวรรค์ข้าจะเป็นผู้เฒ่าและสาวกของข้าจะเป็นผู้อาวุโสปรมาจารย์เหมันไร้โลหิตปรมาจารย์ราชาสวรรค์ข้าจะไม่ลืมว่าวันนี้เจ้าเข้ามาช่วยข้าเมื่อทุกอย่างสงบลงข้าจะรักษาอาการบาดเจ็บที่ซ่อนเร้นทั้งหมดที่เจ้ามี ก่อนหน้านี้เขาอยู่บนรั้วว่าจะทำอย่างไรแต่หลังจากจับราชามังกรได้เขารู้ว่าเขาได้เปรียบและผู้นำทั้งสองมองว่าเขาเท่าเทียมกัน ปรมาจารย์ทั้งสองสบตากัน ดีมากเหมันไร้โลหิตกล่าวเราหวังว่าจะรักษาอาการบาดเจ็บที่ซ่อนเร้นของเจ้าปรมาจารย์มังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิตอนนี้เราทิ้งทุกอย่างจากวันนี้ไว้เบื้องหลังได้ไหม แน่นอนยกเว้นเรื่องของเจ้านิกายเก้าหยางทำไมเราไม่กำหนดวันต่อสู้กันจนตายล่ะ จากรูปลักษณ์ที่เป็นพิษในดวงตาของเจ้านิกายเก้าหยางหยางฉีรู้ว่าเขาจะไม่ใช่คนประเภทที่จะปล่อยให้เรื่องต่างๆหายไปและจะเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องในอนาคต ดวลกันถึงตายงั้นเหรอเจ้าสำนักเก้าหยางกล่าวเขาไม่มีทางเดาได้เลยว่าหยางฉีจะแนะนำอะไรแบบนั้นต่อหน้าพยานเหล่านี้ปฏิกิริยาแรกของเขาคือการยิ้มอย่างไร้กาจและเห็นด้วยแต่แล้วจู่ๆเขาก็นึกถึงการที่ราชามังกรหายตัวไปอย่างลึกลับได้อย่างไร และตอนนี้ถูกคุมขังในแผนผังราชันหมื่นโลกหากสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับเจ้านิกายเก้าหยางนิกายของเขาจะต้องถูกกำจัดอย่างแน่นอนและเขาจะเป็นตัวตลกไปชั่วนิรันดร์ อะไรกันหยางฉีพูดเจ้ากลัวเกินกว่าจะตอบหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นให้ตัดการกระทำที่เย่อหยิ่งออกแล้วเอาหางไปไว้วางขาที่มันควรอยู่อย่างนั้นหรือกระดิกนิดหน่อยด้วยความหวังว่าข้าจะให้เจ้าทำงานให้ข้าแต่ถ้าเจ้ายังดื้อรั้นต่อไปข้าจะไปกวาดล้างทุกคนในนิกายเทพเก้าหยางเจ้าไม่ได้แค่พูดถึงการทำลายล้างนิกายและกลุ่มของปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งใช่ไหมให้ข้าพูดสิ่งเดียวกันกับเจ้า อาจเป็นเพราะมีคนจำนวนมากอยู่แต่คำพูดของหยางฉีนั้นมากเกินไปที่เจ้านิกายเก้าหยางจะรับได้ ดีเขาตะโกนข้าได้ตัดสินใจลงโทษเจ้าแล้วมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิดังนั้นนี่จึงสมบูรณ์แบบคนพาลเช่นเจ้าสมควรได้รับสิ่งที่พวกเขาได้รับเจ้าต้องการดวลกับข้าไหม 3 เดือน อีก3 เดือนข้าจะรอเจ้าที่นี่จะเป็นการดวลกันถึงตายและผู้อาวุโสทุกคนที่นี่สามารถเป็นพยานได้ว่านั่นคือเงื่อนไขพูดว่าอะไรนะ เอาละฟังดูดีหยางฉีพูดด้วยรอยยิ้มจางๆแม้ว่าสำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าเจ้าเลือก3 เดือนเพราะเจ้ากลัวเจ้ารู้ว่าเจ้าไม่สามารถทำอะไรกับแผนผังราชันหมื่นโลกของข้าได้ ดังนั้นเจ้าหวังที่จะซื้อเวลาแต่ไม่ต้องห่วงข้าจะให้เวลาเจ้า3 เดือน ท้ายที่สุดข้าไม่อยากถูกมองว่าไม่มีเหตุผล ดีอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายก่อนการต่อสู้ เจ้านิกายเก้าหยางพูดจบเขาหันกลับมาและหายตัวไป ปรมาจารย์คนอื่นๆมองไปที่หยางฉีเป็นครั้งสุดท้ายและเริ่มออกจากวิหารเทพปฏิบัติการเต๋าแห่งสวรรค์ หยางฉีได้สร้างตำแหน่งของเขาในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องและทำให้แน่ใจว่าไม่มีผู้เฒ่าประหลาดคนใดเก็บงำความคิดเพิ่มเติมที่จะควบคุมเขาเขาได้ทำถูกต้องแล้วในการไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตถ้าเขาไม่แข็งแกร่งขึ้นในช่วงเวลานั้นเขาน่าจะถูกเจ้าสำนักเก้าหยางและราชามังกรบดขยี้ เมื่อกลับมาที่นิกายปราชญ์ครอบจักรวาลเขาก็ส่งข้อความออกไปเชิญท่านทั้งสองมาเยี่ยมเยียน เกือบจะในทันทีมีร่างสองร่างเข้ามาใกล้นิกายทั้งสองเป็นปรมาจารย์เทพเจ้าแห่งความโกลาหลคนหนึ่งคือเหมันไร้โลหิตและอีกคนคือปรมาจารย์ราชาสวรรค์คนแรกมาจากอันดับที่30สวรรค์เงาเดียวดายและคนหลังมาจากสงครามภัยพิบัติสวรรค์อันดับที่32พวกเขาทั้งสองถูกขนาบข้างด้วยฝูงสาวกและปรมาจารย์จากนิกายของพวกเขา สวัสดีปรมาจารย์หยางชีกล่าวพร้อมกับพยักหน้าเจ้ามาถูกเวลาพอดีให้ข้าตรวจสอบการบาดเจ็บจากการบ่มเพาะที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้าทันใดนั้นลำแสงพุ่งออกมาจากดวงตาของผู้นำของเขาและสแกนผู้เฒ่าทั้งสอง ปรมาจารย์ทั้งสองพยายามปกป้องตัวเองด้วยความสามารถทางเวทมนต์โดยสัญชาตญาณแต่ก็พบว่าพวกเขาตกใจและหวาดกลัวจนทำอะไรไม่ถูกโชคดีที่หยางฉีไม่ได้โจมตีพวกเขาเพราะถ้าเขาโจมตีพวกเขาจะต้องตกที่นั่งลำบาก เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ